พยายามเป็นไปแต่บ้านบ้านเมืองเราก็จะรอด
วันนี้คือน่าจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ แต่ผมจะมาถ่าย
เพราะโทษเขาให้หนัก ครับ
เล่น Grow Garden ตอนอัปเดตครับ
แต่ว่าต่อไปก็เป็นการเมืองแต่ผมว่า
ใกล้อัปเดตแล้ว แต่ไม่รู้จะได้อัปเดตถึงสามทุ่มไหม
ในสภา
โอ้ยเฮ้ย ดูผมมีเงินเท่าไหร่ คือผมยังไม่อัปเดตแค่ก็คือมาแต่ว่าก็คือมันอัปเดตไม่ได้วันด้วยอะ
ที่ ขอบคุณพี่ตู่ที่ที่
จะมาบอกเอง
รู้สึก
ได้
ผมเอง
รอแป๊บนึงนะครับ
การเมืองคือคือผม จำไม่ได้ว่าช่วงเวลาไหนไม่สนใจการเมือง ครับ
รู้ไหม
แต่ว่า เราไม่มีทางที่จะเป็นผู้กำหนดทั้งหมดในเรื่องนี้เนาะหน้าที่ผมวันนี้ก็คือเราโฟกัสกับตรงหน้า
พี่ พี่พี่พี่
วันนี้ผมยังเป็นสส ผมก็ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ อืม เอาประโยชน์สาธารณะนะครับ มาเป็นหลัก
แล้วพี่มันจะไม่
บางคนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับผู้มีอิทธิพลอย่าไปยุ่งกับใคร
คุยให้หนูนอนตรงนี้บ้างเหรอ
คือคือผมมีชีวิตที่มันง่ายขึ้นได้กับเป็นการเป็นนักการเมืองที่ชีวิตมันง่ายๆมันทำได้ครับ
ก็มันบอกว่านี่ที่มัน
แต่ผมเลือก
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
แบบนี้เพราะผมรู้สึกว่าเมื่อผมมาอยู่ตรงนี้แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่
ปิดไม่ได้ ทำยังไง น้ำแข็ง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  อืมมาละ
มันปลาไป
เนี่ยครับ
ทำอะไร
มาตรงโลกต่อ
โอ้ผม
เฮ้ย ทำไมมันสูงอ่ะ
เนี่ยเยอะแยะไปหมด
ทำไมมันสูงจังอ่ะ เฮ้ย
อาหารเองเลยเธอเลือก
ผมจำได้ว่า อ๋อ ที่พี่ให้
โอ้โหนี่จ้ะยำสบายเลย
ต้น โอ้
เธอถนัดแต่เอามาเสิร์ฟถึงเธอเลยชีวิต
มหัศจรรย์ มีต้นใหม่แล้ว โอเพน ได้เก้าอี้ เอา sugar apple ไป นี่ว่ะเดี๋ยวได้
ไม่
ราคาแพงเต็ม max อีกแล้วจากตรงนั้นหรือว่าตรงนี้ดี
ทำอะไร
ตรงนี้จบ
อยาก
อ่ะ
ร้อง
ผม บอกแบบแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะโซโล่อยู่ในเกมนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ให้หมด ผมจะรออัปเดต Grow Garden เลยครับ แต่น่าจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่ง เพราะที่ผมคุยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
สระเมื่อวานไม่ใช่เหรอทำไมหัวมันมันเหมือนหัวสกมกมากเลยอะเธอถ้าเธออยากออกไปข้างนอกอย่างนี้นะ
เฮ้ย มหัศจรรย์ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปทักคนคนที่ชอบนะ
เดี๋ยวผม
เขาอยากแหยงเธอใจทักเธอ
มาตัดต่อครับ
หน้าตาได้แต่หัวเหอการแต่งตัวสารรูปสารภาพ
อืมสวัสดีครับ
จิตใจด้วยการพูดการจาด้วย
แต่ผมยังไม่ แต่ผมยังไม่ได้หยุดคลิปเลย ตอนผมจะเข้าแอปนี้ก็เข้าได้แล้วครับ